ฝากโปรครับของเดือนตุลานี้มีรถใช้ระหว่างซ่อม 14 วันให้กับลูกค้า โดยไม่ง้อประกัน ส่วนลด 25%แล้วก็แถมฟิล์มลามิน่ารถทุกคันที่เข้ามาในนี้มีปัญหาหมด เอาปัญหาของท่านมาคุยกับเรา ให้เราแก้ปัญหาให้ ดูเป็นรถซุปเปอร์คาร์แต่ราคาเราอะครับ 450 บาทต่อชั่วโมง
รถหรูราคาหลักล้านหลัก10ล้านก็มาใช้บริการที่นี่
ใช่
ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะผมอยู่ที่หน้าโชว์รูม Live a Car นะฮะถือว่าเป็นศูนย์ซ่อมสีซ่อมตัวถังรถยนต์นะครับสามารถซ่อมเครื่องยนต์รถยนต์ได้ด้วยมีมาตรฐานนะครับหลายคนไว้วางใจหลายคนเนี่ยมาเลือกใช้กันไม่ว่าจะเป็นรถตลาดรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์หรือว่าจะเป็นรถคลาสสิกเดี๋ยววันนี้จะพาไปเจาะเบื้องลึกภายในโชว์รูมกันเลยว่าเฮ้ยทำไมเขามีมาตรฐานอะไรนะทำไมถึงสามารถซ่อมได้เนี้ยบขนาดนี้ที่นี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์รูมที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับจุดที่ตั้งของโชว์รูม Live a Car แห่งนี้นะครับอยู่บริเวณถนนบรมราชชนนีนะครับหน้าซอยบรมราชชนนี 68 นั่นเองนะใครที่กำลังเดินทางมาเนี่ยอยู่แถวเนี้ยสังเกตได้เลยนะครับว่าพอใกล้ถึงซอยบรมราชชนนีที่ 68 เนี่ยเขาจะมีสะพานลอยนะครับถ้าเกิดคุณเห็นสะพานลอยเนี่ยคุณเตรียมชะลอได้เลยนะครับแล้วคุณจะเห็นป้ายด้านหลังผมนี้ Live a Car นะครับคุณเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับไปติดต่อได้เลยและที่นี่รับงานประกันทุกที่แถมมีรถยนต์รับส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณเลยก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station นะครับไปชมกันเลยครับผม ครับตอนนี้ผมมาอยู่นะครับด้านหลังแล้วนะฮะจุดที่ให้บริการนะครับลูกค้าทุกท่านแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับพี่ชาติพี่ชาติแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผม สวัสดีครับ ผมสมชาติสาริกิจ ดูแลศูนย์ซ่อม Live a Car Service ครับ
อ๋อแผนกสี
แผนกสี ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้พี่ชาติจะพาผมมาเดินทัวร์
ตัว
เนอะว่าแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างอย่างที่ผมเกริ่นนำไปช่วงตอนต้นนะฮะว่าที่แห่งนี้นะครับรองรับรถยนต์ทุกประเภทรองรับประกันทุกเจ้าเลยเนาะแล้วก็เวลาคุณนำรถยนต์มาซ่อมที่นี่มีรถยนต์ไปส่งคุณที่หน้าบ้านด้วยใช่ไหมพี่อันนี้คือจุดเด่นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ แจ้งอย่างนี้แคมเปญเดือนตุลาของเรา
ครับพี่
เรามีรถใช้ให้ 14 วัน โดยไม่ต้องง้อประกัน
14 วันเลย
เป็นเบี้ยห้าง
อ๋อคือมีรถไปให้เราใช้เลยนะโอ
ใช่ 14 วัน
้
โดยไม่ต้องง้อประกัน
โห
ทุกประกัน
หลายคนที่ซ่อมเนี่ยก็แบบว่า concern เรื่องเฮ้ยจะมีรถใช้ไหมระหว่างซ่อม
ใช่ ใช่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 ครับ
และมีแคมเปญอะไรอีกนะครับพี่
แคมเปญที่ 2คือเราให้ส่วนลด 25% ทั้งประกันและเงินสด
ถือเป็นแคมเปญช่วงนี้
ใช่ครับเป็นแคมเปญช่วงนี้ แล้วก็มีแถมฟิล์มลามิน่า
อ๋อคือพอซ่อมเสร็จติดฟิล์มให้ด้วย
บางทีเราเอารถเข้าไปห้องอบสีฟิล์มอาจจะกรอบแตกนู่นนี่นั่นเรา
อ๋อ
แคมเปญฟิล์มให้หรือว่าฟิล์มไม่ดีมาเอามาทำสีแถมฟิล์มไปด้วย
โห ก็เรียกได้ว่าครบจบเลย
จบเลย
มาที่นี่ก็คือขับออกไปใช้งานได้ต่อเลยไม่ต้องไปเข้าที่ไหนต่อ
ใช่ ใช่
นี่แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมด้านหลังผมไม่ใช่แค่รถตลาดนะครับรถหรูราคาหลักล้านหลัก10ล้านก็มาใช้บริการที่นี่
ใช่ครับ
นะ
เราลอง
เดี๋ยวพี่ชาติพาผมไปทัวร์ดีกว่า
ตัวงาน
ไปดีกว่าครับผม
ก่อน
ครับพี่ชาตินะเดี๋ยวพาผมไปดูส่วนไหนก่อนเลย
เราเริ่มจากงานเคาะ
จุดแรก งานเคาะ
งานสีครับเราต้องเริ่มต้นนะบอกว่าการเคาะที่ดี ก็จะทำเตรียมพื้นให้ได้ดีเตรียมพื้นดีก็จะพ่นออกมาดีงานก็จะออกมาดี
ครับ อ๋ออันนี้คือพื้นฐานเลยจุดเริ่มต้นใช่ไหมพี่
ใช่มันเป็นวงจรมาเลยครับ
อยู่ตรงไหนฮะ
เคาะเริ่มที่งานเคาะครับเรางานเคาะ
นี่คืองานเคาะ
ครับเราเริ่มจากการตัวถังเคาะตัวถังซ่อมตัวถัง ครับ
อ๋อก็คือแบบเวลารถยนต์มีรอยบุบรอยลักยิ้มรอยอะไรอย่างนี้ก็จะมาเคาะอยู่นะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเวลาเราเคาะให้ดีเป็นแบบไหนเนาะอย่างเงี้ยไม่เป็นจุดเป็นอะไร
เช่นไงครับพี่
อันนี้ไม่เป็นจุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ detail ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ง่าย
อันนี้คือรอยหินดีดใช่ไหมพี่พวกประมาณนี้เนาะ
ใช่รอยหินดีใช่ครับ
สังเกตไหมคุณผู้ชมว่าอย่างที่บอกรถแพงๆนะครับ BM Mercedes-Benz ก็ใช้บริการที่นี่นะนี่เอาผาดเวลไฟโหมาหมดแลนด์โรเวอร์ก็มาก่อนหน้านี้ผมก็เห็นมีรถเนี่ยคลาสสิกเนี่ยปอร์เช่
ปอร์เช่
รถคลาสสิกก็มาอันนี้คืออะไรพี่มาเคาะเหมือนกัน
อันนี้ตั้งแต่รื้อหมดเลยครับเรารื้อเหลือแต่กระดองพอเรามาเก็บจัดทรงจัดร่องตะเข็บอะครับความเรียบของฝากระโปรงกับ
อ๋อ
body
ครับ
เราต้องมาเก็บพวกนี้หมดเลยอะ
อันนี้คือเราทำใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ตอนนี้ขั้นตอนเขา body shoot ใต้ท้องคือยิงน้ำยากันสนิมของนกแก้วอะครับ
โอ้โหนกแก้วด้วย
ใช่ใช่ที่นี่ใช้นกแก้วเต็มระบบเลยอะครับ
โอ้
เต็มระบบในที่นี้ก็เริ่มตั้งแต่สีโป๊
ครับพี่
สีพื้น
ครับ
สีกอเหล็ก แล้วก็สีจริงแลกเกอร์ทุกอย่างเป็นนกแก้วหมดเลย ครับ
คันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่โหถอดขนาดนี้เลย
โอ้ทีนี้คันนี้หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วใช่ไหม
หลายเดือนแล้วครับน่าจะเกือบปีแล้วมั้งครับ
แต่ส่วนใหญ่รถแบบนี้พอทำเสร็จก็เอาไปจอดเก็บสะสมเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เหมือนมาเก็บงานให้เนียบใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานเตรียมพื้นต่อเลยนะครับ
ครับพี่
งานเตรียมพื้นก็จะเป็น งานที่เขาแต่งพื้นนะครับ อย่างบอกว่าเคาะมาดีเตรียมพื้นดีงานพ่นก็จะออกมาสวย
อันนี้ คืองานเตรียมพื้นต่างๆ
งานเตรียมพื้นเดี๋ยวผมพาไปดูคันนู้นดีกว่าที่ว่าเขาเคาะออกมาดีอันนี้เป็นพานาเมล่า
โอ้ โหนี่พานาเมล่าก็มา ใช้บริการที่นี่คุณผู้ชม
นี่ครับ
อันนี้คือถอดทั้งชิ้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะโดนชิ้นนี้โดนฝาท้ายกับกันชนอย่างที่บอกว่าเคาะดีพื้นมันจะออกมาเรียบ โป๊ก็จะโป๊บางไม่ต้องโป๊หนา
ก็จะทำสีออกมาเรียบเนียน
ใช่ใช่ครับ
นี่ขนาดรถปอร์เช่นะครับนี่ยังไว้วางใจมาเลย แล้วก็เนี่ยงานบริการขึ้นชื่ออยู่แล้วนะบนย่านนี้ อันนี้คือเริ่มพ่นแล้วใช่ไหมพี่
พวกนี้ใช่พวกนี่เตรียมพื้น
เต็มพื้น
มันก็เป็นสะเก็ดหินอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เขาก็มาเก็บรอยหมดเลย แล้วก็พ่นสีพื้นกลบรอยใหม่
โอ้
ลองรูปดูครับเนี่ยยังไม่พ่นมันจะเรียบเนียนขนาด
อันนี้คือไหนพี่อันนี้คือปอร์เช่เหรอ
อันนี้เป็นของเบนซ์นะครับ
นี่ใช่ป่ะ อ๋อ อันนี้คือสังเกตง่ายๆว่าถ้าเกิดเราลองจับเราลองลูบดูว่าพอมันเนียนใช่ไหมการเก็บสีกันอะไรต่างๆก็จะสวย
ใช่ อ่า ใช่ผิวจะดี
ผิวดี
ไปดูต่อเลยครับ
พื้นฐานดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ผมว่างานสีอะ
ครับพี่
ละเอียดสุดก็ต้องเป็นพวกงานพื้นนะครับถ้าเก็บพื้นดีการพ่นก็ออกจะดี
งานพื้น
มาดูคันนี้ก็ได้ครับ
นี่รถแบบรถตลาดก็มีนี่
ตลาด
Civic City นะคุณผู้ชม
ความแตกต่างของเรา คุณภาพฝีมือช่างที่เราบอกความช่างเราเก่งอะครับพูดง่ายๆคุณภาพฝีมือความละเอียดการใส่ใจ
ครับ ครับ
แล้ววัสดุสิ้นเปลืองที่เราใช้สังเกตว่าเนี่ยเราไม่ใช้กระดาษกาวแบบอู่ทั่วไป เราใช้เป็นสติกเกอร์
อืม
3M เพื่อดึงให้ร่องสีเราฉีดสีไปปุ๊บมันจะได้เข้าเต็มไม่เป็นร่อง
อ๋อ
กระจก ตัวนี้เป็นยางขอบกระจกครับพอพับไปมันก็จะ เห็นแต่ที่อื่นเขาจะพ่นไปเลยมันจะเป็นรอยต่อจะไม่สวย
อ๋อก็คือแบบ ใส่ใจรายละเอียด
ใช่พวกงานพวกนี้ครับ
เก็บงานต่างๆให้พี่เนี่ย
ใช่ครับ
คือทุกอย่างเลือกใช้วัสดุที่แบบว่า
ใช่
ของดีทั้งนั้นว่าอย่างนั้นเถอะอันนู้นอะไรครับพี่ห้องพ่นสี
ใช่ครับ ห้องพ่นครับ อันนี้จะพ่นชิ้นส่วนอยู่
อ๋อ ใช้สีนกแก้วด้วยใช่ไหมพี่ที่บอก
ใช่ครับใช้สีนกแก้วเต็มระบบอย่างที่แจ้งครับ ข้อแตกต่างของนกแก้วกับสีทั่วไปในความคิดผมว่าแรกๆอาจจะมองดูไม่รู้หรือว่าบางค่ายอาจจะรู้เลยนะครับแต่ว่าเราใช้ไปสัก3
ครับ
ปีหรือว่าระยะเวลาผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยสีมันยังคงเดิมความเงายังคงเดิมนะครับที่อื่นอาจจะมีเม็ดผดขึ้น
อืม อ่า
แลกเกอร์เหลืองบ้างอะไรบ้างแต่นกแก้วก็จะ
อืม
100%ดีอยู่ครับ แล้ว
ถึง
มันเป็นการยอมรับในตลาดเลยว่าสีนกแก้วเนี่ยโอเคสุด
หลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วสีนกแก้วนะพี่นะ
ใช่ใช่
พอบอกเต็มระบบแล้วก็ไว้วางใจอยู่แล้ว
ใช่
นะครับไปตรงไหนกันต่อครับพี่
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูฝั่งขัดกันต่อเนาะ
ฝั่งขัด
อันนี้ก็คืองานพ่นก็รอพ่นเตรียมพ่นรอพ่นนี่ครับ
อืมนี่มินิก็ยังมาเลยมาซ่อมมาเก็บสี เนาะ อันนี้คือห้องพ่นใช่ไหมฮะพี่
พ่น เรามีห้องพ่นสีจริง2ห้องพ่นพื้น1ห้อง
โอ้ มีพ่นพื้นแล้วก็พ่นจริง
เราจะแยกใช่ครับของเราเป็นใช้สีนกแก้วสูตรน้ำ
ครับ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีฝุ่นอะไรพวกนี้ครับมันจะโอเค
อืม นี่อันนี้คือ
สิ่งแวดล้อม
กำลัง นี่ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น GTR
ใช่
ผมดูโครงตัวถัง <laughs> นี่ขนาด GTR นี่คุณผู้ชม นะฮะไปดูกันต่อดีกว่าอันนี้ไปตรงไหนกันต่อครับพี่พี่ชาติ
เราไปโซนล้างก่อนได้ครับ
อ๋อจะมีเป็นแผนกล้าง
ล้างกับขัดเราจะแบ่งแยกกันเพราะว่าตอนขัดฝุ่นมันจะเยอะ
อืม
เราก็มาขัดแยกล้างลงล้างลงขัด
โหนี่ GTR อีกแล้วเฮ้ย GTR มาใช้บริการที่นี่เยอะเหมือนกันนะพี่
ครับมีหลายคันอยู่
เนาะ R34 R33 อะไรอย่างเยอะเลย อันนี้คือล้างรถ นี่นะคุณผู้ชม อืม อันนั้นคือตรวจสภาพอ๋อจะเป็นแบบส่องไฟใช่ไหมพี่ดูพวกรอย
ใช่ครับไปดูร่องดูรอย
อ๋อ ได้ครับพี่
อย่างที่แจ้งครับ วันนี้เราพามาดูศูนย์สีแล้วเราอยากให้เห็นศูนย์เครื่องด้วย
ศูนย์เลยนะพี่ศูนย์เครื่อง
เวลา ศูนย์เครื่องเรามีดูแลเรื่องเครื่องเวลารถอุบัติเหตุจะมีพวกไฟโชว์ไฟแอร์แบ็กเอยไฟเครื่องยนต์ไฟต่างๆโชว์แล้วเราก็มาวิเคราะห์เรามีเครื่องมือวิเคราะห์
ครับ ครับ
หาข้อมูลว่าเกิดจากอะไรแล้วเราก็ทำการซ่อม เรามีด้วยกัน6ช่องซ่อมด้วยกัน
ครับพี่
นะครับเราก็ดูแลพอเรามีรถที่ขายไปด้วยเราก็กลับมาดูแลด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อันนี้คือได้ทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปได้ทั้งหมดเลยไหมพี่
ใช่ใช่เราดูแลรถ ที่เข้ามา maintenance นะครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นรถที่หมด warranty จากตัว dealer เอง3ปี5ปีหมด warranty จะเข้ามาหาเราอะค่าแรงเราอะถือว่ามันจะไม่แพงกว่า
อืม
dealer เราจะประหยัดได้กับ การเข้าศูนย์บริการนะครับอยู่ประมาณ 25-30% แต่คุณภาพงานซ่อมเราเหมือนเดิม
อืม อืม
นะครับอะไหล่เราก็มีห้องอะไหล่เราใช้อะไหล่แท้หมด
คือไว้ใจได้
ใช่
โอ้อันนี้กันเนี่ยก็มาหมดเลยคุณสังเกตไหมว่ามีทุกแบบทุกสไตล์
ใช่ ที่เราดูแลก็มีเบนซ์ BM รถนำเข้าพวกโตต้าอัลพาร์ดแลนด์ครูเซอร์พาโดอะไรพวกนี้ครับเราก็ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะเปลี่ยนอะไหล่อุปกรณ์ซ่อมเครื่อง
ครับ
ตรวจเช็คระบบไฟโชว์อะไรพวกนี้ครับเราทำหมดเลย
อืม โอ้ ก็ถ้าเกิดมองหน้างานเนี่ยอาจจะเฮ้ยเป็นศูนย์ซ่อมตัวถังแต่จริงๆแล้วเนี่ย รับบริการทั้งหมดเลย
ดูเป็นรถซุปเปอร์คาร์แต่ราคาเราอะครับ
ครับ
450 บาท
อืม
ต่อชั่วโมงไม่แพงเลยครับจากที่อื่นเนี่ยพันกว่าบาทขึ้นหมดเลย
ไม่แพงเลยนะ โอ้ นี่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่ไกลๆเนี่ยผมว่าขับมาใช้บริการที่นี่ก็ยังคุ้มเลย
ครับ
ค่าบริการชั่วโมงละ450
ครับ ก็
ถูกมากนะอืม
คุณภาพเราก็ประมาณศูนย์บริการเหมือนกัน
ไว้ใจได้เลย
ใช่
นะครับลูกค้าเยอะนี่ด้านหลังนี่ก็ตรงนู้นเป็นอะไรครับพี่เป็น
อันนี้จอดรถรอซ่อม
อ๋อรอซ่อมใช่ไหม
รอซ่อมรออะไหล่อะไรพวกนี้ครับเพราะ สังเกตว่าบางตัวมันจะเป็นอะไหล่ที่ต้องสั่งนอกก็จะยาก
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีห้องเก็บ spare part
ใช่
ก็รองรับทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่
คือพอแบบเข้ามาข้างในแล้วค่อนข้างแบบ
น่ารักไหมคันนี้
ตื่นตาตื่นใจ นี่คุณผู้ชม
ฮอนด้านำเข้า
<laughs> ยังมาดูทรง นี่คันนี้คุณผู้ชม Honda นะครับนี่จ้า
ช็อต
เท่เลยคือแบบ ทรงอย่างเงี้ยไปขับบนถนนเนี่ยแปลกอยู่แล้วน่ารัก
อันนี้เอาผ่าที่เราดูแล
<laughs> ครับ
เป็นรถนำเข้าอะครับถ้าเกิดเข้าโตต้าชั่วโมงงานก็จะสูงหน่อยแต่เรามีอะไหล่รองรับทุกอย่างครับซ่อม
อืม ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
โหนั้นทั้งหมดเลยเนาะ เรียกได้ว่าครบครัน อีกที่หนึ่งเลยทีเดียวอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแหละว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงเลือกใช้บริการศูนย์ Live a Car แห่งนี้นะครับ
อย่างที่แจ้งครับเราดูแลรถที่หมด
ครับพี่
warranty จากศูนย์แล้ว
อ่า
เนาะ3 ปี 5 ปี
อืม
แล้วก็ราคาเราก็ไม่แพงมาก
ครับ
ก็ราคาทั่วๆไปชั่วโมงละ450
ชั่วโมง450
ใช่ครับอะไหล่แล้วก็มีมาตรฐานเราสั่งของแท้หมดเลยน้ำมันเครื่องเราใช้ของโมวิวัต
อืม โมบิลวันด้วยโหในครบเลยแต่เราก็แต่ถ้าเกิดสำหรับลูกค้าแบบมีน้ำมันเครื่องมาเองก็ได้เหมือนกัน
ครับผม ก็ดูแลให้อ่ะ
ก็ดูแลให้เนาะก็ได้ทั้งหมดคุณผู้ชม
ครับ
ในช่วงนี้ เห็นบอกว่ามีโปรแรงๆ
อ่า
ให้พี่สุชาติฝากอีกนิดนึงดีกว่าพี่
ก็ฝากโปรครับของเดือนตุลานี้เรา มีรถใช้ระหว่างซ่อม 14 วันให้กับลูกค้าที่ทำสีรอบคันโดยไม่ง้อประกันเลยส่วนลด 25% ทั้งเงินสดแล้วก็ลดประกัน
อืม
นะครับแล้วก็แถมฟิล์มลามิน่าแล้วก็เรายังรับรถที่เป็นเบี้ยอู่หรือเบี้ยห้างเบี้ยห้างเรารับอยู่แล้วซึ่งราคามันได้อยู่แล้วก็เบี้ยอู่
ครับ
ที่ลูกค้าที่น่ารักครับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยที่ตัดสินใจทำกับเราเนื่องจากเราใช้ของดีมีคุณภาพฝีมือช่าง เขายอมจ่ายส่วนต่างที่เกิดขึ้นแต่อย่างที่เราทืราบเบี้ยอู่กับเบี้ยห้างราคาจะแตกต่างของเรานี่เป็นเบี้ยห้างแล้วก็
อ ม อืม
รถเบี้ยอู่ที่อยากจะไม่จ่ายส่วนต่าง เราขอเข้ามาดูแลกันว่าดูว่าเราทำได้ประมาณไหน
อืม
เราจะชี้แจงเอารถเข้ามาอย่างที่เคยแจ้งไว้หลายๆหลายๆหลายๆเรื่องรอบก็คือรถทุกคันที่เข้ามาในนี้มีปัญหาหมดเอาปัญหาของท่านมาคุยกับเราให้เราแก้ปัญหาให้แล้วท่านเอาเวลาที่เหลือของท่านไปทำงาน
อืม
กับสภาพเศรษฐกิจนี้เราหาเงินเข้ากันดีกว่า
เนาะ ช่วงนี้นะพี่นะเวลาเป็นเงินเป็นทองจริงนะช่วงนี้ถือว่าแบบโหเวลาทุกคน
ครับใช่ครับ เอาปัญหายกปัญหามาให้ที่เนี่ยเดี๋ยวที่เนี่ยจะดูแลปัญหาของท่านให้
อืม เรียกได้ว่าจบที่นี่
ครับผม ครับผม
เนาะนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับ Live a Car นะครับบนถนนบรมราชชนนีแห่งนี้
ครับผม
หน้าปากซอยบรมราชชนนี68
68ริมถนนเลยครับ
จุดสังเกตง่ายๆที่ผมมาเลยคือด้านหน้าจะมีสะพานลอยพอเห็นสะพานลอยพอเห็นซอย68เตรียมชิดซ้ายได้เลย
ใช่ ของเรามันเป็นตึกแถว10ห้องอะครับแต่มันดูไม่เหมือนอู่แต่เข้ามาข้างในแล้วมันคืออู่
อ่า ใช่
ใหญ่ๆอู่หนึ่ง
คือตอนผมขับออกมาข้างนอกเนี่ยผมแบบเฮ้ย เป็นโชว์รูมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แต่พอเดินเข้ามาดูอลังการ เอาง่ายๆนะตอนนี้พอเข้ามาชมภายในศูนย์บริการแห่งนี้นะถ้ารถผมมีปัญหาเนี่ยน่าจะต้องมาจบที่นี่ทาง
ใช่
Live a Car เนี่ยเขาเข้าใจไงว่าลูกค้าตอนนี้เวลาเป็นเงินเป็นทอง
ใช่ครับ
นะเวลาแบบเฮ้ยเอารถเข้ามาซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยมีรถให้ใช้ด้วยอันนี้ผมชอบเลย14
ใช่
วันเยอะนะ
เยอะๆครับช่วยได้เยอะเลย
เนาะเพราะปกติเนี่ยผมเคยดีลกับประกันได้สูงสุดบางที3 วัน
ใช่
5 วัน
ใช่รอคิวอีก
ใช่
นี่ไม่ต้องรอคิวรถเข้าซ่อมได้เลยมีรถใช้14วัน
โอ้โห
มีบริการไปรับรถให้อีกไปรับรถให้ถึงบ้านอีกว่ามีการติดต่อมาให้ไปรับรถให้ไปส่งให้ดูแลให้หมดเลย
ก็ อ๋อก็คือคุณอยู่ที่บ้านได้เลยโทรมาบอกผมจะซ่อมผมจะเคลมรถตรงนี้
อยู่ที่บ้านได้เลย เอออ่า
ขับไปรับมาให้
ใช่ครับ
เอามาซ่อมเสร็จขับไปคืนให้ด้วย
กลับไปส่งให้ด้วย
เรียกได้ว่าสู้ๆช่วงนี้นะครับพี่
สู้ๆช่วงนี้
<laughs> นะครับวันนี้ก็ขอฝาก Live a Car ไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชม Cokey P ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ